ค่ะก็เอ่อรับบทคุณหญิงประยงนะคะ เป็นคุณแม่ของภพค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับคุณแม่
ค่ะ ฝากลูกด้วยนะ
ครับผม
ก็รับบทเป็น
ค่ะ
พราหมณ์ค่ะ เป็น <laughs> เป็นเป็นหมอดูค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นพราหมณ์ในอดีตชาติด้วย
ครับผม ส่วนผมเป็นพี่ภพครับผมในยุคอดีต แล้วก็ยุคปัจจุบันชื่อตินภพครับผม
ครับผมผมก็รับบทเป็นนคุณแล้วก็กล้าวในอดีตชาติครับผม
ครับส่วนผมก็เป็นน้องแก้วครับในอดีตแล้วก็ปัจจุบันเป็นปังค่ะ
ครับผมก็ทีแล้วก็จอมครับผม
มันนะคะรับบทเป็นสายค่ะอยู่ใน part ของอดีต
ผมโน่นะผมรับบทเป็นเออเป็นเป่าเป็น
อ่า
ยังไงบ้างคะบวงสรวงแล้วหลังจากที่ทุกคนแบบว่ารอคอยกันมานาน
เอ่อครับก็ก็จริงๆก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่อ่าวันนี้ก็มาถึงครับผมแล้วก็ทุกคนก็ยังยังรอครับผมแล้วก็มีนักแสดงสมทบเอ้ยสมทบ <laughs> ไม่ได้มุกนะครับไม่ได้มุกสมทบครับผมก็มีพี่ๆทุกคนที่มาสมทบครับผมก็ขอบคุณมากแต่จะบอกว่าจริง ๆ ยังมีนักแสดงท่านอื่นอีกด้วยครับผมที่ยังไม่ได้ประกาศออกมาครับผมใช่ครับ
อย่างทางคุณกดมาร่วมงานกับทางนี้อีกแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
โอ้
เป็นแบบว่าย้อนยุคด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเป็นไทยๆค่ะ แล้วก็ยังลูกชายเหมือนเดิมค่ะ ลูกชายหล่อค่ะ
ขอบคุณครับ
ลูกชายหล่อเหมือนเดิม
อย่างนี้ก็หน้าคล้ายกันนะคะ
อ๋อ
แม่กับลูกชาย
ค่ะ
อย่างพรามอะค่ะอันนี้คือเป็นตัว อันนี้ต้องมีการปรับอะไรเยอะไหมคะที่เราเป็นอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนไม่ต้องปรับอะไรเลยค่ะ <laughs> คือจริงๆเราคือจริงๆแล้วพอรู้ว่าได้เล่นเป็นพราหมณ์แล้วแบบเป็นพราหมณ์ที่แบบว่าสติหลุดๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองมาก
ก็เรียกว่าจะเป็นสีสัน
เป็นสีสันใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าชอบชอบชอบบทนี้ค่ะอยากเล่น
เราด้วยความที่เราแบบว่าเป็นหมอดูอะไรด้วยเราจะเป็นความพลิกบทพลิกอะไรในเรื่องหรือเปล่า
อุ๊ยอันนี้ก็ต้องรอดูนะคะ เดี๋ยว spoil ไปแล้วเดี๋ยวไม่สนุก
เตรียมเดี๋ยวมีที่ชุดนี่คือได้พร้อม
พร้อมเรียบร้อยค่ะ
ไม่ใช่ว่าเอาไปใส่ที่บ้านอยู่แล้วตอนนี้
<laughs> ทดลองลำดูบ้างแล้วค่ะ
อ่ากับเจเจ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะตอนนี้สำหรับถือว่าเวิร์กช็อปกันมาหนักมาก
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เพราะเต็มที่ครับมีการเวิร์กช็อปกันแบบว่าทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียว เพราะว่าเรา
ทั้งวันทั้งคืนเลย
ใช่ก็ทั้งคืนก็เติมให้มันไม่ถึงเรื่องทั้งคืนตอนคืนก็มีเพราะว่ามันจะมี part ในเรื่องของการภาษาในการพูด แล้วก็ใน part ของการแสดงครับก็จะแบ่งเรียนเป็นสอง session แล้วก็มีการทำการบ้านในการฝึกพูดอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการบ้านจากคุณครูเพื่อให้เราอ่าได้ทั้งในการพูดแล้วก็ได้ทั้งในการแสดงครับผม
วันนี้ก็ ก็เลยจะท่องกลอนให้พี่ๆเลย
ใช่ครับกอเอ๋ยกอไก่ไม่ใช่นะฮะ
เออ
อะไรนะ
อ่าอ่าคู่นี้ราคาเป็นไงบ้าง
ครับผม ของพวกเราก็เหมือนกับเจเจ
เพราะเราก็เวิร์กช็อปด้วย
เวิร์กช็อปด้วยกันทั้งหมดทุกอย่างทำเหมือนกันหมดเลย
ท้าทายมากๆ แล้วก็สนุกมากๆเลยครับ
อ่าฮะมีความหนักอกหนักใจอะไรไหมเอ่ย
หนักอกหนักใจตอนนี้รู้สึกว่า ยังไม่มียังไม่มีนะครับยังไม่มี เรียกว่าความความท้าทายมากกว่าครับ
แต่พี่ออฟบอกว่าปีนี้ได้ดูแน่นอนนะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับผมปีนี้ได้ดูแน่นอนครับผม
อย่าถามพี่เนทเยอะเดี๋ยวพี่เนทบอกวันแล้วนะ
ใช่จริงๆแอบแอบรู้ว่าแอบรู้มาแล้วคร่าวๆแต่ว่าอย่าถามเยอะเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ครับ
ทางทางฝั่งนี้นะคะเอาเป็นยังไงเป็นเป็นส่วนของใน part อดีตใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆหนูก็ตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนก็แบบว่าน่าจะเพิ่งได้รับการ confirm มาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเห็นแบบว่ารายชื่อนักแสดงอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็จะได้ร่วมงานกับดูมันดิด้วยที่เป็นซีรีส์เลยก็เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ แล้วก็พอได้รู้ว่าจะได้เล่นกับพี่อูโน่หนูก็ตื่นเต้นประมาณนึงเลยคิดว่าน่าจะต้องสนุกแน่ๆซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมคะทุกคน
ใช่ครับ
ใช่
ก็ก็คือร่วมกับพี่โน่คนดัง
พี่อูโน่ของเราอูโน่ละละลาวลาว
อันนี้ก็คือ follow อยู่ใช่ไหม
ติดตามหนูเป็นแฟนคลับค่ะเขาอาจจะไม่รู้
ไอ้เรื่องนี้ก็คือได้ได้ได้คู่กันหมายถึงว่าได้เล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันค่ะ จากเส้นเรื่องน่าจะแบบประมาณว่ามีความรักสามเศร้านิดนึงแต่ว่าจะไม่พูดเยอะ เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil
ครับ
พูดเยอะเราชี้ไหมชี้ไหม
อะไรนะคะ
ชี้ไหมไม่พูดแต่ใช้ชี้เอาไหมรักสามเศร้า
ไม่ได้อยู่ในนี้
ไม่ได้
อันนี้หนูจะไปแทรกเขาไม่ได้หรอก
อืม
อาจารย์คุณโน่ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องไปฝึกภาษาไทย
ภาษา ฝึกภาษาอังกฤษเหรอ
ไม่ครับผมรู้สึกผมรู้สึกว่าผมต้องไปฝึกภาษาไทยเพราะว่าผมเล่นปาก
นี่เรามาทำอะไรโดนเส้นพวกนี้กัน
ไม่ไม่เป็นไรครับคือฝึกเหมือนกันฝึกด้วยกัน
เป็นยังไงบ้างคะ skill การพูด
ก็คือต้องไปฝึกภาษาไทยที่แบบคนแบบไทยโบราณนะแบบ ตามหม่อมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็คือเราน่าจะประกบกับทางพี่เล็กตลอด
ใช่ครับ
ไปด้วยกันเลยท่านท่านเนสเลยเหรอเรียกเรียกท่าน
อันนี้ซ้อมซ้อม
ต่อไว้ก่อน ไม่คือฝั่งเจเจเขาจะมีพี่ต้นน้ำครับผม แต่ว่าฝั่งเน็ตก็จะมีพี่เขาไว้มาเหมือนกับเป็นคู่ เพื่อนซีอย่างเงี้ย
ช่วยกับ
ช่วย
คนนะครับผมใช่
จากจากที่เวิร์กช็อปกันมาหนักอกหนักใจอะไรไหมคะ
ยังครับยัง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 ไม่ได้เข้า
ยังไม่ได้เจอกัน
ใช่ครับผม
ไม่ได้เจอกันงั้นแสดงว่าเตรียมโดนเส้นแน่นอนตอนเปิดก็
หนูน่าจะเตรียมหนักใจแล้วเพราะเราจะขับหน้าเซ็ตแน่เลย
คือจริงๆซีรีส์เรื่องภพเธออาจจะเป็นแบบ comedy ซะส่วนใหญ่
ตกลงตกลงจะเป็นแนวนั้นเลย
ก็จริงๆแล้วจะใช้คำว่าแนวนั้นเลยก็คือมันอาจจะเป็นเหมือนกับ feel feel ตลกหลาย แล้วก็จะมีเรื่องของ part สืบสวนที่เข้มข้นยิ่งขึ้น เพราะว่าเราก็ได้อ่านบทแล้วเรารู้สึกว่ามันก็มีทั้งสอง part อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะไม่น่าเบื่อแน่นอนใช่
จริงๆเป็นเหมือนกับคือคุยได้คุยกับ director ไว้ครับผมเป็นเหมือนกับ feel dark comedy ครับผมแล้วก็สืบสวนแล้วก็ดราม่าด้วยครับผมใช่
จริงๆพอเห็นนักแสดงในกองนี้เนาะมีทั้งที่ที่เป็นพามด้วยมีทั้งบูโน่ด้วยที่เตรียมแบบว่าต้องอาจจะต้องมีแบบว่าหลุดขำกันหรือเปล่าในกอง
ต้องต้องมีค่ะต้องมี
ที่เราฝนคือแล้วว่า
ใช่ เพราะว่าฝนดูจาก pilot แล้วก็มีความแบบว่าสนุกสนานน่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เป็นคนเส้นตื้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ comedy จริง ๆ ใช่ไหม
เอาอาจจะถ้าใน part
ครบรถ
ครบรถครับใน part คุณแม่กับผมอาจจะแบบอาจจะแบบไม่ได้ comedy ครับ
อ๋อ
เมื่อกี้ทางผู้กำกับบอกว่าแบบให้แบบให้เราแบบเข้าถึง character เนาะมีแบบว่าไปอะไรนะกดเทียนอะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยเรามีอะไรที่โดนภารกิจพิเศษไหมคะสำหรับการเตรียมเปิดกล้อง
อ่า
มีใครโดนภารกิจพิเศษ
ก็จริงๆคิดว่าคิดว่าแต่ละคนน่าจะมีแต่ละของแต่ละคน special อยู่แล้ว อย่างของผมนี่ก็ต้องมีเรียนเพิ่มใน part ของการฝึกพายเรือหรือว่า part ของอ่ะอุบไว้ก่อนแล้วกันที่แบบว่าที่ว่ามันอาจจะเผย
ใช่ใช่ใช่
เรื่องอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็จะเป็นการฝึกเหมือนกับว่าทักษะเพิ่มขึ้นเป็น soft skill เพิ่มขึ้นของในแต่ละบทบาทของแต่ละคนใช่ครับ
มีอะไรแปลกๆที่เราไม่เคยทำแล้วเขาบอกว่าให้เราต้องไปแบบทำความรู้จัก
จริง ๆ มีครับแต่ว่าถ้าบอกก็จะไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
ใช้คำว่าเป็นอ่าทักษะพิเศษสำหรับบทบาทนั้นใช่ครับ
แต่ถ้าใครที่เคยอ่านนิยายก็น่าจะเดากันได้แหละครับ
ใช่
ก็ถ้าถ้าเกิดว่ายังไม่ก็คือรอติดตาม
รอติดตามครับผม
ครับผม
เอ่อเปิดกล้องแน่นอนปีนี้แล้วก็ได้ดูปีนี้แน่นอน
ครับผม
อยากให้แฟนๆเตรียมตัวยังไงที่มาเจอกับเราพบเธอเพราะว่าเขารอคอยเรามานานมาก
ก็ให้เตรียมตัวยังไงอะครับ ก็อยากจะฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมทั้งนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานหลังบ้านด้วยครับผมเพราะว่าจริงๆผมก็เอ่อได้รับเรื่องราวก็ feedback จากทีมงานมาด้วยครับผมว่าเหมือนกับจะดำเนินเรื่องยังไงหรือว่าเรื่อง location หรือว่าทางแม้กระทั่ง costume อย่างเงี้ยครับผมพวกเราก็เหมือนกับได้มีส่วนร่วมแล้วก็ฟังครับผมก็รู้สึกว่าทุกทุกฝ่ายก็คือทำเต็มที่มากๆครับผมยังไงก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยครับผม
ใช่ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ